ต่อไปจะโดนเชือด นะฉะนั้นวันนี้เธอกอดอกไว้ก่อนยืดขาตรงๆครับอกผายไหล่ผึ่งหน้าตึงคอตั้งหลังอ่านห้องห้องห้อง เตรียมกอดอกไว้นิ่งๆนะคะ ถ้าพระอาจารย์จะใช้เครื่องฉายโปรเจคเตอร์ที่มีแสงสว่าง3 ล้านแอนตี้ลูเมน ถ้าเธอไม่สนใจดูก็จะมองไม่เห็นใช่หรือไม่ใช่ ถ้าเราจะใช้เครื่องเสียงที่มีความดัง8 ล้านวัตต์ถ้าเธอไม่สนใจฟังก็จะไม่ได้ยินใช่หรือไม่ใช่ อาหารจะอร่อยที่สุดตอนที่เราหิวสุดๆใช่หรือไม่ใช่ เราจะนอนหลับสบายที่สุดตอนที่เราง่วงสุดๆใช่หรือไม่ใช่ เงินจะมีค่ามากที่สุดตอนที่เราจนสุดๆใช่หรือไม่ใช่ วันนี้จะเป็นการฟังธรรมครั้งสุดท้ายที่เรามีลมหายใจอยู่ใช่หรือไม่ใช่ อ๋อ อ่านยืดกันตรงๆตลอดเวลาของการอบรมนะครับพระอาจารย์จะให้พวกหนูมากกว่าที่พระอาจารย์จะรับสิ่งที่พระอาจารย์จะให้พวกหนูเดี๋ยวหนูจะรู้เองว่าพระอาจารย์ให้อะไรกับพวกเราแต่สิ่งที่พระอาจารย์อยากจะขอจากพวกเราคือพูดกับพระต้องพนมมือนะครับโดยเฉพาะชาวพุทธต้องพนมมือ นะพนมมือไหว้พระอาจารย์จะถาม4คำถามใครไม่ตอบความผิดข้อที่1เกิดชาติหน้าขอได้แฟนเป็นใบ้ ความผิดข้อที่2จะให้เธอลุกยืนตอบเป็นภาคภาษาอังกฤษ เราจะไหว้พระเองหรือจะให้สัปเหร่อจับไหว้ อีกครั้งนะคะ เราจะไหว้พระเองหรือจะให้สัปเหร่อจับไหว้ เราจะสวดมนต์ก่อนนอนเองหรือจะให้พระสวดให้ เราจะทำบุญเองหรือจะรอให้เขาอุทิศไปให้ เราจะเข้าวัดเองหรือจะรอเขาจูงเข้า กรุณายกมือขวาที่หูขวานะครับจะถามว่าไหนใครจะเข้าวัดเองยกมือขึ้น มีการสโลว์ด้วย เอามือลงมาใหม่ครับ ไหนใครจะเข้าวัดเองยกมือขึ้น เอามือลง ต่อไปอีกครั้งยืดขาตรงๆอกผายไหล่ถึงหน้าตึงคอตั้ง เราจะไหว้พระเองหรือจะให้สัปเหร่อจับไหว้ เราจะสวดมนต์ก่อนนอนเองหรือจะให้พระสวดให้ เราจะทำบุญเองหรือจะรอให้เขาอุทิศไปให้ เราจะเข้าวัดเองหรือจะรอเขาจูงเข้า ใครจะเข้าเองยกมือ อย่างช้าใครจะเข้าเองยกมืออย่างช้าใครจะ เข้าเองยกมือใครจะให้จูงเข้ามือลง เอามือลงครับ ว่าแล้ว อาจจะเรียนพร้อม เดี๋ยวพระอาจารย์จะให้ผู้หญิงหนูกรุณาเดินหน้ามานิดหนึ่งเดินหน้ามาตรงพรมสีแดงเจ้าค่ะผู้ชาย ขยับตามนะครับ